พูดถึงพอมาเป็นโหระพาเสร็จแล้วนะครับเห็นว่าก็มีผลงานเป็นเป็นของตัวเองนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็คือไม่แน่ใจว่าเต็มอัลบั้มหรือยัง
ตอนนี้ที่เราทำมาอัลบั้มแรกเนี่ยไม่ยังไม่เต็มก็คิด
อืม
ตัดเป็นซิงเกิลตัดมาสี่เพลงก่อน
ครับ
ครับผมเนื่องจาก ตอนนั้นเราอัดแล้วก็กำลังจะไปอัดให้เต็มตอนแรกประสบปัญหาห้องอัดน้ำท่วมซะก่อนครับ
อืม <laughs> น้ำท่วมห้องอัด
ครับก็เลยต้องรีบส่งเพลงเข้าไปที่ที่คลื่นเก้าห้า
ครับ
ลูกทุ่งมหานครครับผม
อืมนะฮะส่งไปตั้งแต่เมื่อเห็นบอกว่าเดือนกันยายน
ใช่ครับใช่ครับ
วันที่หนึ่งกันยายน
วันเกิดผมพอดีเลยน่าจะ
อืม
ใช่ใช่จำจำไม่ผิดใช่วันที่หนึ่งกันยา
ครับ อืม
ครับผม
เสร็จแล้วก็
จริงๆแล้วที่ผมส่งทำและส่งเข้าไปเนี่ยก็ความคาดหวังก็แค่ว่า
ครับ อืม
วันหนึ่งพี่ดีเจคงจะหยิบเพลงของเรามาเปิดมั่งเปิดออกอากาศให้คนอื่นได้ฟังมั่งอะไรอย่างเงี้ยสักครั้งสองครั้งทีนี้เปิดออกอากาศในช่วงแนะนำมันจะมีช่วงแนะนำผมส่งเข้าไปในช่วงเพลงช้างเผือกนะครับ
อืมครับ อืม
พี่วาสุเขาจะเปิดช่วงแนะนำก่อน
ครับ
ว่ามีเพลงใหม่เข้ามานะ
อืม
ก็ตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้ว่าว่าเพลงตัวเองได้เปิดมีพี่ก็โทรมาบอกเอ้ยเพลงได้ยินเพลงออกเก้าห้าบอกว่าจริงเหรอพี่
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเร็วเร็วจังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะส่วนใหญ่เขาจะรอกันนานหน่อยเขาจะ
ครับ
มีการคัดเลือก
ผมเห็นในส่วนของนักร้องบางท่านเนี่ยส่งไปสามเดือนสี่เดือน
ใช่ครับบางคนเป็นปีบางคนเป็นปีทีนี้พี่พอพี่วสุหยิบมาเปิดปุ๊บพออาทิตย์ต่อมาก็ได้ยินพี่วสุประกาศลำดับเพลง
โอ้โหบางท่านเป็นปี
ครับ
ว่าเพลงเป็นไปตามคาดเพิ่งเข้าชาร์ตเลยหลังจากเปิดแนะนำไปอาทิตย์ที่แล้ว
อืม ครับ
อาทิตย์นี้เข้ามาอยู่อันดับที่สองอันดับที่สองผมก็เฮ้ยใช่เหรอ
ครับ
ไปเปิดอ้าวจริงนี่ว่าอะไรเงี้ยตกใจรู้สึกตกใจแล้วก็
อาทิตย์เดียวได้นะอาทิตย์เดียว
<laughs> ครับ
รู้สึกดีใจดีใจมากครับแล้วพออีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์อีกหนึ่งก็ขึ้นที่หนึ่ง
ครับ
ก็อยู่อยู่ที่หนึ่งมาได้เก้า เก้า เก้า เก้าสัปดาห์ถ้าจำไม่ผิด
ครับ
นะครับ
แต่ก็ไม่ไปไหนนะก็ลงมาสองมั่งสามมั่งลงมาสองสามมั่ง
ครับลง ครับแต่จริงๆแล้วที่ภูมิใจที่ภูมิใจและดีใจมากที่สุดผมเรื่องลำดับเพลงเนี่ยก็ดีใจว่ามีคนฟังคนขอเยอะอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่ผมภูมิใจมากที่สุดผมภูมิใจกับความเป็นโหระพามากกว่าเพราะว่าเพลงเป็นไปตามคาดเนี่ยผมแต่งเมื่อประมาณหกปีที่แล้วได้เนาะ
อืม
โห
หกเจ็ดปี
อู้แต่งนานจัง
ครับแต่งนานมาก
ตั้งแต่อยู่ชลบุรีด้วยกัน
ครับ
นานมากตั้งแต่
อืม
อยู่ชลบุรีแล้วก็แยกย้ายกันมาทำงานของตัวเองอะไรเงี้ย
ครับ
เพลงเป็นไปตามคาดเกิดมาประมาณเจ็ดปีแล้วนะหกเจ็ดปี
อืม
ครับก็อ่าเมื่อกี้พูดถึงนะครับ
ครับแต่งมาหกเจ็ดปีแล้ว
อ่าหกเจ็ดปีก็ภูมิใจกับความเป็นโหระพาภูมิใจกับวงว่า
ครับ อืม โหระพานี่จริงๆแล้วเราตั้งวงมากี่ปีแล้ว
นาน
ก็เนี่ยตั้งแต่เล่นนะพูด
หกเจ็ดปีครับประมาณ
ตั้งแต่อยู่ที่ชลบุรี
ก็พอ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 กับในส่วนของเพลง
เจอได้กันนั่นก็
ใช่ครับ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 ก็
เป็นไปตามคาดเลยนะ
พอเล่นอยู่ด้วยกันก็อยากจะมีผลงานขึ้นมา
อืม
ดีใจดีใจดีใจที่มีอัลบั้มเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ดีใจที่ที่แบบเพียงก็ค่อนข้างถึงจะเป็นแฟนเพลงกลุ่มเล็กๆกลุ่มน้อยๆก็ตามครับอย่างน้อยเราก็ภูมิใจละได้
อืม ครับ
แต่
ทำตามที่เราหวังไว้ละ
อืม ครับ
ครับ
เป็นเป็นรู้สึกว่าเราจะไปเจอวงที่ชลบุรีมั้งที่เขาเขียนเพลงเกี่ยวกับรักบ้านเกิดของเขาก็เลย
อืม
อืม
รู้สึกว่าจอร์จจอร์จขอสักเพลง
อ่าใช่ใช่
เรามาร่วมขอสักเพลงเรารักสมุทรปราการขอสักเพลง
ตอนนั้นผมจะแยกตอนนั้นเราจะแยกย้ายกัน
ครับ
ขอเลยขอขอขอจากที่นั่นเลยก็เลยแบบ
ครับ ครับ
อ่าใช่ใช่เขาให้ผมเขียนเพลงสมุทรปราการ
เร่ง เร่งบี้ก็ตรงนี้แต่ว่ารักคราวนี้พอมันได้เพลงก็เลยไปกันใหญ่เลยแต่ว่าเพลงแต่เพลงที่มันเสร็จก่อนเนี่ยน่าจะเป็นหลันล้าลาตรีที่เสร็จก่อน
ครับ อืม
โอ้เพลงแรกเลยเป็นเพลงหลัน
ครับ
เพราะว่าเผอิญหลันล้าลาตรีนี่เป็นเพลงที่สามชาติง่ายๆสามชาติง่ายๆ
ครับ
เป็นเพลงเกี่ยวกับสังคม
แล้วเราเล่นไปด้วยร้องไปด้วยเล่นไปด้วยร้องไปด้วย
ครับนะฮะ
มันตรงที่พอคิดเพลงนี้ออกมาได้แล้วเล่นได้ทุกวันเหตุผลเพราะว่าเล่นได้ทุกเพลงนี้เราเขียนแล้วเรา เราให้เครดิตกับร้านอาหารที่เราเล่น
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะการเป็นโปรโมทอาหาร
อืม ครับ
อืม
โปรโมทบรรยากาศร้านโปรโมทพนักงานโปรโมทวงดนตรีผมเขียนไว้ในเพลงเดียวกัน
อืม ครับ อืม
ใช่
ที่แบบว่าพอเล่นร้านไหนไม่มีเจ้าของร้านไหนใส่หัวเลย
ครับ
เล่นแต่งแต่งขึ้นครั้งแรก
เพราะว่า เราร้องเราร้องให้ร้านอะเพลงนี้เราร้องให้ให้ให้ร้านคุณเนี่ยแหละนะไม่ว่าจะเป็นชื่อร้านก็อยู่ในเพลง
ครับ อืม ครับ
ก็เลยคิดว่าแม่ตรงเนี้ยเราเริ่มจากเป็นจากว่าแต่งกันเล่นๆแล้วร้องกันเล่นๆแท้ๆเองนะ
อ่าใช่ครับ
อืม
จนแบบว่า น่าจะเป็นเพลงที่เข้ามาในอัลบั้มแล้ว
แล้วก็อยากให้ให้
สวยมาก
ผมทำเพลงนี้ก็คือ
ครับ
เราไม่หวงก็อยากให้เพื่อนๆนักดนตรีเนี่ยเอาเอาเพลงนี้ไปแกะเล่นก็ได้มันจะมีท่อนฮุกอยู่ท่อน
อืม
ใช่ใช่ใช่
ฮุกเนี่ย ซึ่งจะเอาไปแปลงเป็นร้านอาหารก็ได้
อะไรก็ได้
นะครับผมจะใส่คำว่าลันล้าแม่สาวลันล้าไว้นะครับอย่างสมมุติว่าร้านสาครอย่างเงี้ยเรามามาเล่นร้านสาครแม่สาวสาครรอพี่ชายทุกคืนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ใช่
ครับ
ก็หมด
เอาเอาเพลงเราไปแปลงไปร้องเป็นเป็นของวงเขาก็ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เป็นร้านเป็นชื่อวงก็ได้ครับ
เนี่ยเป็นคอนเซปต์ใหญ่ที่ผมคิด คิดขึ้นมาเลย
นะฮะ